สามแสนบ่
ก็อ่างอ่างไม่ติดเอ้ย
ให้น้องสาวกัน
ขอบใจ
เกี่ยวเข่าแล้วบ่
ยัง ยังมาทันสุก
มันสุก
มันสุก
โดย
โดยโดยโดย
พูดนะ ดูดเป็นตะขักเลย
เนี่ยอยากได้ของเราเนี่ยแล้วว่าอยากได้ของเราแล้วว่าเอาไปสูบแล้วว่า บ่ขายแล้วว่าเอาไปสูบ
ปียามามาเราจะตักกันเลย
น้องลินดา แล้วจะซื้อกอกเราเนี่ยแล้วจะขาย
อืม
บ่ขายกล่องแดนเดียว
กอกเมียนเดียวเจ้าไปเฮ็ดเอาไหม
เฮ็ดบ่เป็นเลย
นะ
ซื้อซื้อยาตัวนี้ซื้อตัว
กอกใหญ่ของเจ้า
ซื้อซื้อน้ำเหล้านี่ดีกว่า
ฮะ
ซื้อน้ำเหล้า
น้ำมันหัว
แม่นบ่
พันไว้
โอ้
ขายยังกันแก่ของตัว ขายยัง ฮะ
ขายสมพักจ้าสมพักเพิ่นแน่ลูก
ขายสมประกุม แขขายสมประกุม
แค่
แขเอ้ยน้องไปโรงเรียนอยู่วะเนี่ย ไปโรงเรียนอยู่วะ สูงละ ลามีจักอย่างมีแต่ประกุมเยอะนี่วะ
มีแต่สมบ่
มาไอ้ถุงนี่ลุง
เด้ได้ขาย
ชุดนั้นก็เขาใส่นี่แขหรือขี้เกียจ แค่ ว่ามันขี้เกียจ หน้าคือคล้ายๆกันเอ้ยน้องหรือฟ้าแฝด เอ้ยน้อง รับประกันแซ่บป่ะนี่ อู้แซ่บเลย
เอ๊ะบ่
เงินอยู่สั่นใดปสามน้องเจ้าเนี่ย คนหนึ่ง แม่ให้ลงไป
สามปหนึ่ง
เหลือมาจากพัน บริยา ให้ลุงจะถุง สองถุงเท่าไหร่ เศร้าเลย รับประกันแซ่บ รับประกันด้วยรอยยิ้ม รับประกันด้วยรอยยิ้ม
สาดปูบ่ชื่อบ่สาดปูสาดซานเองสาดเตย
ศาสตร์
จากเตย เจ้าพัน ไปโรงเรียน นกงามๆเอาอยู่บ่ไปโรงเรียน มานกงามๆเอา
เอา
เอา นกงามๆซื้อหยังผู้นี้ ฮะ จินดาผู้นี้เลย จินดาฝ่าใส ใส่สุดขี้เกียจหน่อย โอเค นกงามๆให้มด ซื้อมัดเลยว่าต้องจงลบมาก
หมด ฝนตกอันนี้
เอาบ่ซื้อซอยว่าสาดเตยหั่น
ชาดเตย
ศาสตร์ศาสตร์ปู
ไปนอนยังไง จะไป
สาดปูนี่สาดซานเอง
โฆษณาขายศาสตร์ไป อยู่ไสล่ะศาสตร์เจ้า
เจ้าซื้อตัวนี้ฮะบ่อนบ่อนเจ้าซื้อตัวนี้ฮะ
โอ้
อืม
เฮียว่าโก
โอ้ย ถือถือนะ
พื้นเท่าไรหมวก
มีบ่เอาหมวก
เอาหมวกแน่ไป อ่ะสีสีชมพูมีบ่
บ่บ่ขายสีนี้เอาสีหยังสีบัวเนาะ
สีบัวคือจังได
สีบัวบอกสี สีสีแบบนี้สีชมพู
โอ้ใส่ถอดมาเบิ่งกันนะ
เพราะว่าตัวนี้
บ่ถอดเบิ่งต้นแบบมันซื่อ
เสื้อบางๆ
ๆใส่ถอดออกเบิ่งมันเห็นเป็นแบบใด
เสื้อบาง
ถอดออกเบิ่งมันเป็นแบบใด
มันเป็นแบบนี้
จะซื้อหยัง ไปเอามาสีบัวก็ไปแบกมาที่ถ่ายอยู่นี่ไปจกไปสอกมาแลนก้อนน่ะตัวนั้นน่ะนะ โอ้แบบนี้ หอยงามอยู่แต่ละนึกเป็นน้ำข้นใส่
ลองใส่เบิ่ง
มาอันหนึ่ง จะได้สีนี่แล้วตัวจะใส่นี่ นะ
ขายเลยลูกขายเลย บ่อยากได้สีนี้
จะได้สีนั่น เอาแล้วบัดนี้
ขาย ขายสีนี้
เท่าไหร่ก็
แสนสอง
ใส่ใส่ถุง
จังจังไดอันไหนเพิ่นตก
รับประกัน อุ่น รับประกันด้วยยังร้อยยี่
กันอุ่น
ฮะ กองหัวไร เรื่องหัวไร เออให้ติปเจ้า เติมให้ เจ้า ผู้ไทยเรื่องนี้ สบายดีหรือเปล่า
ลองอยู่ประจำแล้วนะฮะเด้อ
ถ่ายอะไรก็เบิ่งตัวเองอย่างนั้นเนาะ <laughs>
แม่ค้างามพวกเขาใหญ่ ปิ้งอะไร
นี่เออนี่ล่ะ
สิบสอง
ปิ้งอะไร
มีมีปีหมู
นี่นี่นี่
ไก่สินไก่
ไก่ ปิ้งหมูปิ้งไก่
ไก่
แมน
ไก่ที่ปิ้ง
ตลาดท่าแตง
งามขึ้นไม่ขาด
ปิ้งหมูเอา
ปีหมูสิบห้า
กินมาบ่กู
กิน
เอาปิ้งนึงเอา
เอ้ย
ไก่น้ำสองอัน ข้าวเหนียวน้ำเศร้า ขายทุกมื้อป่ะ
ครับโดย
ขายทุกวันสวยทุกวัน
ขายทุกมื้อ
ว้าวโอ้ยบ่ได้บ่ได้ตื้อขายหลายแล้วเด้อ
ซื้อขายอะไร
<laughs>
เอาเนี่ยเล่าในบัตร
อันนี้เหรอ
ก้อนบาโก
เออ
เอา
พ่อได้ลูกพ่อได้ใส่ข้ากระเปียก
นี่ยังปะเนี่ย
พ่อเงินสิบพันใส่ข้ากระเปียก
ใส่ข้าวกับเปียก
กินกระเปียกแล้วนี่
แหวงเข้าไปมันโตแล้วไว้
<laughs> ขอสิบพัน ผมมีเงิน
ปัจจุบัน
โอ้ยแล้วเลย
ให้เขาเปียร้านเนี่ย
ร้านนี้นะนะเพิ่นกินร้าน
โอ้
ก็เติมให้เลยเด้อ
เจ้าของข่อยเท่าไหร่
โอเค
อ่า บุรีเก้าเก้า สี่สอง สี่สิบสองผู้ที่หาสิบเก้า
ฮะ
ห้าสิบเก้า
เจ้าขายยาข้าวได้เยอะเด้อ เบิกเงินกัน
เบิกเงินเบิกเงิน
จ่ายค่าข้าวเปียกให้แล้วนั่น
โดยผู้ที่หกสิบเก้า
เจ้า ยังน่ะจ่ายค่าข้าวเปียกว่ะ หรือลูกสาว ลูกค้าหรือลูกสาวเนี่ย
ลูกค้าร้านสาว
บ่ต้องบ่ต้องจ่ายลุงจ่ายหักเอา
โอ้
เอาไปโรงเรียนลุงให้ไปโรงเรียนเด้อ
อืม
เจ้า
มันสี่สิบ เอา
ใช่
อันนี้ให้เจ้าเด้อ
นายเจ้าซื้อมาแต่พุ่นแหละ
เจ้า
รอไปใช้ต่อป่ะเนี่ย
ที่ไปเก็บของอยู่เงินพักแล้วก็ที่ ว่าจะไปกบพุ่งไก่แล้วที่เจ้า มีผ่าอยู่หันจะไปแจกออกกับ ผ่า ที่ไปแจกได้บ่
หาแพ้ ฮะ
เสื้อผ้า
ไป
กบพุ่งไก่เนี่ย
เออไป
พอตลาดเขาว่ามีเนี่ยเขาจะ
โอ้ ตลาดเสาเขาเขาก็ขายอยู่บ่ตอนเสาร์บ่มีตี้อ่ะ
จักหน่อยพุ่นละ
อืม
จักโมงละเจ็ดโมงแปดโมงแปดโมงครึ่ง
สวยๆมันแล้ว เออประมาณนั้นแหละ อืม
แต่
ไม่กินข้าว
มาได้มากเพิ่ม ไม่ได้
ตลาดเสาท่าแตงพี่น้องเลยมากับบับแองคือเก่าเพราะว่าเพิ่นมาแต่อ่าอัตตปือเพิ่นเออแต่ โตย ตะโอย อืมโตกันได้นี่เบิ่งติ มองคิวรถเด้อพี่น้องเด้อโดยสาร สารวันท่าแตงท่าแตงสารวันนี่พี่น้องโดยสารหมอนนี่เนาะ อ่า
เจ๊เจ๊ เอาลุงให้ตื้อให้
แจกเครื่องแจกเครื่อง อยู่บ้าน กกพุ่งใต้ เมืองท่าแตงแขวงเซกอง เออตัวคนหลายเลย อยู่กกพุ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ <laughs>
ใหม่ๆบ่
เตรียมแจกของเป็นอ่า ผัก ที่อ่าบ่าวแม็กซื้อจากตลาดเนาะ โอ้บาบาท ทางนี่ ซื้อกรอบอยู่ คนหลายขนาด เต็มเลย หาเอาเครื่อง โอ้ จุดกอก อยู่บ้าน อ่า กกพุ่งใต้เนาะ ป้า ดูดจนตะขักเลย พู้นน่ะ ดูดเป็นตะขักเลย
เนี่ย อยากได้ของเราเนี่ย แล้วว่า อยากได้ของเราแล้วว่าเอาไปสูบแล้วว่ะ บ่ขายแล้วว่าเอาไปสูบ น้องลินดา เดี๋ยวจะซื้อกอกเรานี่ แล้วสิขาย
บ่ขาย กอกแต่อันเดียว
กอกมีอันเดียว เจ้าไปเฮ็ดเอาใหม่
เฮ็ดบ่เป็นเด้
ฮะ
<laughs> สูบเป็นบัดนี้
สูบเป็น เฮ็ดบ่เป็นเด้
เฮ็ดบ่เป็น สูบหลายปีแล้วบ่กอกนี่
หลายปีแล้ว
บ่ อ้ายบ่สูบ ยืนอยู่ไสก็วิ่งเลยอยู่นี่
สูบตลอดบ่ สูบคู่มื้อบ่
สองแสนห้าบ่ขายบ่
ฮะ สูบคู่มื้อบ่ อยู่บ้านกกพุ่งใต้พี่น้อง เออ อยู่ไสโตว่าเขาเฮ็ดโฮมสเตย์หั่น เออ หม่องร้านกาแฟหั่นนะ
ทาง
พุ่นบ่ อ๋อ เขาไปทางไหน ทางนี้บ่ พุ่นเลยบ่ อ๋อ
พอดีไปตลาดท่าแตง เขาซื้อเครื่องหลายเลยว่า โอ้ย คิดว่าก็บ่ภูมิใจเลยที่มาปั่นกิน
เด้อ ไปแน่
ต้องอยู่ในบ้านจัดการ อันนี้ผ้า
เด้อ ไปแน่
ผ้าเขาเจ้าให้มา แต่ว่าก็ใส่ได้ แต่ว่าตัวนี้เกิบสั้นดีเลยนี่ ผมก็ใส่อยู่ ใส่เป็นปี เออ อันนี้เป็นในบ้านกกพุ่งใต้เด้อครับ เพิ่นจะดูแลห้องการในบ้าน มีรองเท้ามาแจก แจกจังได๋นี่ แจกเลยบ่
แจกแต่ละจุติ แจกแต่ละจุ มีจุแล้วก็แจกแต่กัน ย่านบ่พอกัน
บ่พอ
กัน อันนี้ยังบ่พอกัน แต่ละจุ แต่ละจุ แบ่งกันแต่ละจุนะ
แต่ละจุคือจังได๋
โดย โดย
ป้า ป้าเพิ่น ป้าเพิ่นแจก
สอง จุดสาม มันก็แจก เขาแจก เขาเจ้าให้แจกกันแต่ละครอบครัวนะ แต่ถ้าทางในบ้านหั้นมอบคืนให้เขา
อันนี้ในบ้านแจกได้อยู่บ่นี่ แจกให้แน่นี่
โดย โดย ได้อยู่ แต่ว่ามันหลายคนเนี่ยนี่ ย่านบ่พอกันก็สิหา
พอแล้ว บ่พอแล้ว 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 เพราะว่า
บ่พอ บ่พอแล้ว
มีลังหนึ่ง ผ้าก็มีลังหนึ่ง แต่ว่ากับข้าวก็มีประมาณน่ะ แจกจังได๋
ผ้า ผ้ายัง
อ่า เดี๋ยวให้ในบ้านเบิ่งก่อน
ใช่เลย
แต่ละหน้าครอบครัว แต่ละครอบครัวเบิ่งสิพอกัน
เพิ่นอาจจะให้ครอบครัวละอันเด้อครับ รองเท้า
มีเครื่องมือสอง
เพราะว่ามันบ่คู่กัน ให้ผู้ละอัน เสื้อผ้าสิมีขายาวนี่ มันเพิ่งงามแต่ของวัยรุ่น เอฟซีเด้อ ส่งมา ขอบคุณหลายๆ นะครับ ของผู้สาวตัวนี้
อืม
ค่อยๆ
อืม
ฮะ
โอ้
เอาคือสีงาม
สีแดง
โอ้มีแต่ของวัยรุ่น
อืม
เออสามสามพระบุพอแล้วก็แจกแจกทั้งส่งแน่
อ่า
แจกกับพระมีเกิดให้ส่งกับเสือบ่ได้บุพอแล้วก็แจกกันในนั้นสลับกันนั้นบุ
เออ
เดี๋ยว
พอกัน เออขอบใจขอบใจขอบใจ
ให้ในบ้านแจกเลยเลยวะ
โดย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 
เออเดี๋ยวให้ในบ้านแจกเลยเพราะว่ากันให้เขาแจกแล้วก็สิ
เออ
สามสิบสาม สามสิบสาม
สามสิบสามคู่
แล้วผู้ในบ้านเขาก็จะเสื้อผ้า
เสือเสือเสือผ้าอันนี้เสือผ้า
ดึงดึงไปนั่นละ
เท่เบิ่งบัตร
โดยโดยเทมึง แม่จึงจบผลงานไอ้น้องเขาสวยนี่ก็ได้จบ
หันมานี่บัดเอาเข้ามาใน
เสือผ้ามีจักลูก
มันสิเป็นร่วมกันแม่นบ่มันบ่
โดยโดยมันบ่พอกัน
ใจแบ่งปันเสื้อผ้าก็จังเอาไว้เด้อจะไว้ในบ้านใหม่ว่า
อืม
ไม่ใช่
บ่หลายปานใด แต่ยังเขาไปแจกก็โอ้ยดอกหลายเติบนะ บ่เพิ่นไปคือว่า ตกอยู่แล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่ก็แจกเอามันได้นะ
ไฟไฟเฮาบ่ตกดอก
ตกเดือนนี่ล่ะ
นี่สองสามมื้อเสียมื้อเดียวก็ยามใดที่เช้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
เวลามันเรื่อยรู้แจกเยอะหรอกเวลา
แปด
บ่ได้จะขายต่อ คือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบแล้วครับ
เด็กกระพุ้งไต
ในผมฝัน
มาแต่ไม่แล้วมีมองก่อน สี่ เสือ มาแต่มองเลย
เหลือเลย
ห้า สิบห้า
บ่ส่งกับป้าว่าป้าบอลส่งรถ เสือจะป้าบอลเสือบัดนี้จะแจกให้สบาย นี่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  นี่ก็แม่นนี่ นี่
สาม
อืม ส่งผู้ใหญ่นะเอา นี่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  เเอา น่าสิเบิดแหละ น่าสิเบิดแหละ เดี๋ยวนั้นก็เสือบัดนี้ แล้วนั้นเป็นเสือบัดนี้ หลายเติบเด้อ นี่ เอ่อ บ้านกกพุ่งเนาะพี่น้องเนาะ กกพุ่งใต้ เมืองท่าแตงแขวงเซกอง ไปแล้วแจกเองแล้ว อืม ไปแล้วแจก ทางนี้สูบก้อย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 เออ
เอาไปซื้อยาตืม
ซื้อยาตัวนี้ซื้อตัวนี้
กอกใหญ่ของเจ้า
ซื้อซื้อน้ำเหล้านี่ดีกว่า
ฮะ
ซื้อน้ำเหล้า
น้ำมันหัว
แม่นบ่
พันไว้
โอ้
สูบมือละจักเทื่อ มือละสามสิบเทื่อ
<laughs>
ไปไป
ไปแล้วไปแล้วแจกเองเราพี่น้องนี่นี่ โอ้ เออ อยู่บ้านก็พุ่งพี่น้องเอ้ย อ้าวบอกแม็กไปถอย กูเอาตัวนี้นี่ เป็นเสาเอ่อ กระต่อไว้เนาะธรรมสมเนาะ
บ่ได้ไกลเท่าไหร่จะขายสองแสนคือกัน
โอ้เขาไปสูบกอกกัน
คือสิได้สูบ
สิมีสูบอีกว่าบัดนี้ขายแหละ
แล้วไปขายกอกเขาบ่มีเงินซื้อยาที่ไอ
มื้อนี้คือว่าไปเอาแตนตอด
ได้แล้วตอนตอนมันเจ็บ
บ่ไปขายเครื่องบ่มื้อนี้
ไปไปแต่ตอนนี้วะ
เครื่อง
อันนี้น้องสาวเลยสามแสนบ่
ก็อ่างอ่านไม่ติด
ให้น้องสาวกัน
ขอบใจ
เกี่ยวเข่าแล้วบ่
ยังยังมาทันสุก
วันศุกร์
มันสุก
โดย
โดยโดยโดยสามแสนรถนะ สูบจะได้สูบลม
มาแล้ววะ เอ้าบ่แล้ววะบ่มีเนาะ
ยาเอาไปใส่
บ่ได้ใส่น้ำยาเลย
เอาไปหาเอาใหม่เงิน
บ่มียาซื้อน้ำตาลจังหน่อยซื้อยาสูบเฮ็ดยาเปียก ไอ้อีกบ่นึกว่ายัง
พอแล้ว
เราได้
อ่ะเราแจกเองเนาะ
ไอ
แม่นเนาะเออว่าเราแจกเองอยู่ไหนเดี๋ยว
น้อยออกมาได้ได้
ไป ไม่ยังว่าเราแจกเองเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าชนบทลาวหรือว่าทางชนเผ่ากะตูพี่น้องทางบ้านอ่ากกพุ่งไตเนาะไปให้ในบ้านเพิ่นอ่าแยกย้ายเอง ปกติเฮาไปแต่ละ แต่ละจุดกะยากเนาะบาทเนาะมองนี้ง่ายเนาะง่าย
มีนายบ้าน
เออในบาทแจกเองครับ
โอ้ย
เออ
ปล่อยว่ามันมันสิตายอยู่
<laughs>
เข้าห่มเอา
มองนี้ไปให้ในบ้านเพิ่นแจกเองเพิ่นไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเนาะแล้วเจอกัน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องแล้วเจอกันเนาะ อี พี หน้าเนาะ